สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังเบิ่งที่เห็นอยู่นี่ก็คือข้าวก่ำครับ ข้าวก่ำพันธุ์โบราณครับ เนี่ย มานาเฮาเกษตรยุค ข้าวก่ำนี่เฮาสิปลูกช่วงกลางเมษาครับ นี่ บ่ค่อยเห็นชัดปานใดครับ เพราะว่ามันสีก่ำ บ่เป็นสีเขียว สำคัญครับ เกษตรยุคใหม่สำคัญตรงที่ระบบน้ำครับ นี่คือทางน้ำเข้าครับ หัวใจของการทำนาเกษตรยุคใหม่นี่คือ ระบบน้ำครับ ถ้าน้ำได้ก็คือได้ครับ เฮาวางระบบไว้ ตอนนี้เฮาบ่ต้องการน้ำครับ เอาท่อขึ้น นี่ ครับ โอเค น้ำมาจากไสครับ น้ำที่เฮาวางระบบไว้ มาจากน้ำบาดาล น้ำบาดาลที่เฮาสูบเข้า สูบเข้าบ่อกุ้ง นี่บ่อกุ้ง พอน้ำเข้าแล้ว เนี่ย น้ำก็มาจากคลองนี่ครับ คลองนี่ ลงในแปลงนาครับ ที่นี่ตามไปครับ ระบบน้ำของเฮาสิเฮ็ดทั้งระบบ ทั้งแปลงนาครับ ทั้งหมดในนา พอน้ำมันเต็มคลอง ก็มีทางน้ำไหลลงไปครับ นี่ น้ำในบ่อกุ้ง ก็ออกมาตรงนี้ครับ ก็น้ำล้นออกจากคลอง ก็ลงมาบ่อปลาครับ มาบ่อปลา ตอนนี้ทางนี้มันพอแล้วครับ จากบ่อปลานี่ก็สิข้ามถนนไป ลอดถนนไปทางแปลงนาทางนั้นครับ ฟากถนนน่ะ ตอนนี้เฮาพอแล้วครับ พอแล้ว เอาน้ำขึ้นครับ บ่เอา เพียงพอ เอาเปลี่ยนทางน้ำครับ เปลี่ยนทางน้ำให้ไหลเข้าแปลงนา แปลงนาที่หนึ่งครับ ตอนนี้เขาเพิ่งเอาน้ำเข้า ต่อไปแปลงนานี่ก็สิเต็ม เพื่อที่ตกกล้าต่อไปครับ ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งน้ำที่เฮาปล่อยไปแล้วครับ ที่มันลอดถนนไปทางนั้นครับ ตามไปครับ ถ้าเฮาวางระบบไว้แล้ว ก็รู้สึกว่าสบายใจครับ เฮาสามารถกำกับน้ำได้ สั่งน้ำได้ แปลงมานาเฮาก็เลยสามารถทำนาได้ก่อน นี่ครับ พอน้ำไหลลงมาตามคลองนี่ครับ ก็ลอดถนนมา เพราะว่าเฮาวางระบบไว้แล้ว นี่ในจุดนี้ครับ มันสิลอดมาในจุดนี้ ที่นี่ครับ ลอดมานี่ มาลงบ่อปลาของแปลง 6 ครับ ก็ไหลออกมาแปลง 6 เพราะว่าเฮาสินับแปลงที่ 1 2 3 4 5 6 แปลงนี้ครับ ตอนนี้น้ำตอนแรกมาแปลง 6 ไหลไปแปลง 5 ไหลไปแปลง 4 พอน้ำแปลง 4 เฮาสิตกกล้าแปลง 5 กับแปลง 6 ครับ ตอนนี้ก็พอแล้ว เฮาก็ยกท่อขึ้น ซึ่งมันมีน้ำไหลผ่านจาก 6 5 4 เฮายกท่อขึ้น ให้น้ำขังอยู่แปลง 5 แล้วตอนนี้ขังแปลง 6 ตอนนี้เฮาบ่ต้องการน้ำ คือตะกี้นี่ครับ ยกขึ้นแล้ว ยกท่อขึ้นแล้ว ให้ไหลมาแปลงที่ 1 น้ำกำลังไหลเข้าแปลงที่ 1 ครับ นี่ครับ ตะกี้นี่ เพราะว่าเฮาสิ อีกไฮ่นี่ สำหรับแปลงที่ 1 นี่ ก็สิตกกล้าพันธุ์ข้าวดำลืมผัวครับ ตอนนี้กำลังเอาน้ำเข้า ส่วนแปลงที่ 6 อยู่ตรงข้ามแปลงนี้ครับ เฮาก็สิตกกล้าพันธุ์ข้าวก่ำโบราณครับ พันธุ์ เพื่อสิได้แบ่งปันแจกจ่ายให้กับผู้ต้องการอยากปลูกข้าว บ่ว่าจะเป็นข้าวดำลืมผัว หรือข้าวก่ำโบราณนะครับ ที่เห็นข้าว ที่มันเกิดอยู่นี่คือข้าวที่มันหล่นจากการเก็บเกี่ยวนะครับ อันนี้ก็สิยกท่อขึ้นครับ บ่ให้ไปแปลงนา นี่คือแปลงนาที่เขาหว่านแล้ว สำหรับแปลง 2 กับแปลง 3 นี่ เขาหว่านก่อนหมู่แต่กลางเดือนเมษาครับ ในขณะที่นารอบๆข้างก็ยังรอคอยฝนอยู่ครับ ของเพิ่นก็ยังรอคอยฝน แต่ของเฮานี่สามารถกำกับน้ำได้ นี่เป็นข้าวดำลืมผัวครับ สองแปลง จากระบบน้ำที่เฮาจัดวางไว้ ก็ทำให้เรื่องน้ำบ่มีปัญหาครับ ต้องการเวลาใดก็ได้ บ่ต้องเพิ่งฟ้าฝนตามธรรมชาติ สามารถบำรุงได้ หว่านปุ๋ยได้ นาเฮาสิหว่านปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผ่านมาปีกายก็สามารถได้ผลผลิตพอสมควรอยู่ครับ โดยเฉพาะข้าวดำลืมผัวนี่ ก็ได้ผลผลิต เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ คิดว่าบ่เป็นเรื่องยากครับ ถ้าวิธีนี้เรียกว่าเกษตรยุคใหม่ของมานาเฮา ก็ทำให้การทำนาเป็นเรื่องง่าย คิดว่าถ้าหากว่าทุกคนเห็นระบบนี้นะครับ ก็คงสิทำให้ลูกหลาน อยากมาเฮ็ดนาครับ กับพื้นที่ กับบ้าน ทางอีสานเฮา กำเฮ็ดนานะครับ บ่เป็นเรื่องยากครับ ขอให้วางระบบ เพราะหัวใจสำคัญก็คือระบบน้ำ แต่อยากเลี้ยงปลา เลี้ยงหยังก็ได้ครับ เพราะว่าเฮามีคลอง มีคลอง น้ำในคลอง คลองของแปลงที่ 1 คลองของแปลงที่ 2 คลองของแปลงที่ 3 ก็มีระบบน้ำต่อกันครับ เนี่ย เราสามารถยกตัวนี้ขึ้นครับ ยกท่อขึ้น บ่ให้น้ำไหลไป ถ้าบ่ต้องการน้ำ คลองนี้ก็ยกท่อขึ้น สำหรับแปลงที่ 5 กับแปลงที่ 4 นะครับ เฮาว่าสิปักดำครับ เดี๋ยวสักพักตอนนี้น้ำบ่เข้าแล้ว สักพักมันก็คงสิบกลงนิดนึง หรือเวลาเฮาสิปั่นตกกล้า เฮาก็เอาน้ำออกก็ได้ครับ จากแปลงที่ 5 ไปแปลงที่ 4 แปลงที่ 4 ก็บ่ค่อยมีน้ำ เพราะเฮายกท่อขึ้นแล้วครับ เพราะว่าวางระบบไว้ ต้องการน้ำเข้าไฮ่ใด ไฮ่ใดบ่ต้องการ สามารถกำกับได้นี่ครับ เห็นว่าเฮายกท่อขึ้น บ่ให้น้ำไหลไปแปลงที่ 4 เดี๋ยวก็สิได้ตกกล้าครับ ตอนนี้ก็แช่เข้าไปแล้ว หนึ่งคืน ก็นำขึ้นมา วางไว้บนบกนะครับ วางไว้สัก 2 คืน เดี๋ยวเกิดราก เฮาก็สิมาปั่นแล้วก็หว่านนะครับ ส่วนแปลงที่ 4 นี่ก็สิรอหลังจากที่ข้าวกล้าเป็นพอดำแล้ว ก็สิเอากล้ามาดำไฮ่ที่ 4 กับไฮ่ที่ 5 ตกกล้าเฮาสิตกแค่พอดำสองไฮ่ครับ สองแปลงนี่ ส่วนแปลงที่ 6 นั่นก็สิตกกล้าทั้งหมด เพื่อว่าสิการอยากปลูกข้าวก่ำโบราณ เฮาก็สิบริการนะครับ นี่คือคลองของแปลงที่ 4 นะครับ คลองแปลงที่ 4 เนี่ย สิรับน้ำจากคลองของแปลงที่ 3 เพราะว่ามีท่อลอดใต้ถนนมา นี่ครับ ท่อลอดใต้ถนน แต่ต้องการอยากระบายน้ำจากหลุมของแปลงที่ 3 ก็เปิดกระไหลมานี่ครับ ถ้าน้ำหลาย เราสามารถระบายน้ำจากหลุมของแปลงที่ 4 นี่ครับ หลุมของแปลงที่ 4 นี่ ลงไปคลองภายใน คลองภายในที่เฮาขุดลอดใต้พื้นไปนี่ ก็สิลงคลองภายในครับ เนี่ย ท่านผู้ชมมาเบิ่งครับ นี่คือคลองภายในของ มานาเฮา น้ำก็สิออกคลองภายในนี่ ไปออกคลองสาธารณะครับ ลงห้วยเรือต่อไป ครับนี่คือระบบน้ำ ที่ทางมานาเฮาได้จัดไว้ เรื่องน้ำ กับการทำนาตกกา ปักดำก็เลยหมดปัญหาไป ในการทำนาของแต่ละปีครับ ปีนี้ปีกายเฮ็ดนาปังอยู่ครับแต่ว่าปีนี้มาปรับพื้นให้เสมอนะครับ ก็นำเสนอท่านผู้ชมครับ เกี่ยวกับ การทำนา มานาเฮาเกษตรยุคใหม่ครับ ก็ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮา ไปในโอกาสนี้ครั้งหนึ่งครับ เนี่ย ท่อนี่ก็บ่ต้องให้ดานให้น้ำลง หลุม บ่อเรียกว่าบ่อของแปลงที่4บ่ต้องให้น้ำลง ก็ยกท่อขึ้นไว้นะครับ ต้องการให้น้ำลงก็ ต้องการให้น้ำตรงนี้แห้ง ก็กด ท่อนี้ลงน้ำก็ลง บ่อ ที่4บ่ต้องการน้ำก็ปล่อยน้ำไปครับ ก็ขอขอบคุณครับท่านผู้ชม ที่ตามรับชมช่องมานาเฮา โอกาสหน้าก็สิอัปเดต เรื่องการปลูกข้าว การปักดำการตกกล้า ให้ท่านผู้ชมได้รับ ชมไปนำกันครับ ว่าแต่ว่า ซอยติดตาม ความเคลื่อนไหวการทำนาเกษตรยุคใหม่ของมานาเฮา ให้พ่อศักดิ์แม่แก้วครับ ช่องมานาเฮาอย่าลืมครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม